คันเจ้าได้ขี่ช้างอย่าลืมหมู่หมูหมา หาขโมยมาเฮือนสิเห่าหอนให้มันย้าน ปัดหากวางฟานเต้นตามทางสิได้ไลปัดหาได้ตอนสิ้นยังสิโอ้อาวคุณสวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ พบพ้อกันคือเก่านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ดูนะครับตัวนี้กินนมเลยเอาผู้ใดสนใจนะครับเนาะโทรเข้ามาหาได้เลยเนาะตามเบอร์ที่ให้ขอบคุณหลายเลย ขอบคุณครับหมาเด้อ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินต่อนะครับ ดูบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศการซื้อขายตอนนี้คึกคักคึกคืนนะครับไอ้คืองามเนาะ อ้วนตื้อเลยเนี่ย ท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่สี่แยกการช่างนะครับ สี่แยกตลาดนัดโคกระบือสี่แยกการช่าง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับบรรยากาศคึกคักคึกคืนนะครับ พี่น้อง เนาะ การซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ เยอะเลยนะครับง่วมันนี่ หลายนะครับ ตัวนี้ครับงามแม่เต็นเดี๋ยวพาเบิ่ง ง่วงามเนาะ พี่ง่วไผเนี่ย
ปิดแล้วครับปิดแล้ว
ปิดแล้วบ่ หลายมันได้ปิดหลายมันได้เนี่ย
ปิด50,000ครับ
50,000
ครับผม
ครบนี่บ่
บอสตัวเดียวครับ
นี่ตัวเดียว โอ้ เรื่องนะครับพี่น้องว่า
งวด 18 เดือน
เพิ่นปิดไปแล้ว50,000เนาะเต็นเนาะ
ครับผมลูกCY 096
ลูก CY 096มีแต่จะไปส่งเขา
ครับผม
งามงามงามเอามาอีกตัว
จ่ายเงินกันเรียบร้อย 3 ตัวครับนี่ตัวนี้
มาโอ้ยแล้วตัวนี้บ่
ครับ
ตัวนี้ยังมันทันได้เอาออกเนาะ
ตัวนี้ ครับแล้วก็ตัวนี้
ถือใส่ปากได้เลยทั้งสองเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวสัมผัสนะครับน้องเอาง่วงงามมาน้องยังใต้หอยยัง
ผู้ครับเดชอุดม
น้องผู้เดชอุดมนะครับเพิ่นเอาง่วงงามมาเอามาสามเนาะ
ครับผม ครับผมสี่
ที่ตัวปิดไปแล้วตัวหนึ่ง
ครับผม ปิดแล้วตัวหนึ่งครับ
เหลือสามเนาะ
ครับผม
เอาตัวแรกก่อนเอาบักนี้ก่อนบักนี้งามๆเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้เปิดไว้35ครับรับประกันตำนี้ครับ
35เนาะ
ครับผม
คือแดงแสบตาเด่นพันหยังเนี่ย ลูกยัง
บ้ามันลูกผสมเลยครับนี่
นี่ซื้อบ่พอพันมัน
ตัวนี้บ่ฮู้ครับ
ผสม โมโหนะแต่ว่างามเนาะ
ครับผม
ราคากับบ่แพงนะครับพี่น้องตัวนี้เด้อ
ตัวนี้เปิดไว้18,000ครับ
ตัวนี้18,000นะพี่น้องเด้อตัวนี้จะจอยแน่เนาะ
ครับผมขาดน้ำเลี้ยงนะครับ
บางนี้18,000บางนั้นเท่าไหร่ก็
35ครับ ครับตามเนื้อผ้า
35บางนั้นมันจะงามแน่เนาะ
ครับผม
มันก็เลยแพงกว่านะครับมันนี้18,000อ่ะตัวไหนอีก
ครับ
นี่แค่นี้บ่ เดี๋ยวแม่นอยู่บ่
งวดเล็กน้อยบ่เปิดก็ได้บ่เปิดก็ได้
บักเทิงหน่อยก็มีบ่
ครับผม15,000
นี่บักนี้นะครับผู้ใดงบหน่อยนะครับ15,000เนาะตัวนี้เนาะ
ต่อได้อีก
15,000นะบักเทิงหน่อย
ครับผม
ต่อรองหน่อยนะครับ เป็นราคาที่เพิ่นเปิดไปนะครับ
ครับผม ครับ
จะได้ตัวนั้นเนาะมันไปก่อนเนาะ
ครับผมตอนนั้นมีประวัติครับ
นี่ประวัติแต่ว่าตัวนี้ก็พอสู่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ผมมางามเนี่ยนี่ว่าแม่นึกว่าผู้
งอแม่ครับ
ว่าแม่เบิดเนาะที่บอกมานี่เนาะ
ครับผมรับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
รับประกันตำหนินะครับ พี่น้องเดี๋ยวผมยางออกเบิ่งถ่ายให้เด้อ
กกหางไง
เดี๋ยวผมย่างออกเมืองไทยเชื่องเนาะ
เชื่อง ครับผม
บายได้นะครับพี่น้องเห็นว่า
ครับ งัวเข้าสนามมือแรกครับนี่
ดูงามเลยงามงาม
ครับ
เอาสนามมือแรกนะครับเจนเตือน
ครับผม
สามารถโทรมาต่อรองได้ด้วยเนาะโทรมาซื้อขายอยู่ฮอดเที่ยงเหมือนตัว
ครับผมครับ
เอาเบอร์โทรฝากเบอร์โทรครับ
092ครับ
092
984 2886ครับผม
เอาบอลซ่า
092 984 2886
ตามเบอร์โทรนะครับพิกัดที่ไหนครับเนี่ย
ครับผม อยู่เดชอุดมครับ
เดชอุดมนะครับคนอุบลเท่านะครับอำเภอเดชอุดม
ครับผม ครับผม ครับ
บ่ไกลนอนจากนี้แล่นไปเดชเนาะค่าเดียว
60 กิโลครับ
60 กิโลมาทุกนัด
ครับผมมาทุกนั้นครับ
มันหมานแน่นอนเด้อ
ครับผมตัวนั้นมือ500ครับเนี่ยต่อได้ครับเนี่ย
10,500ผมกำลังต่อรอง พี่ไปต่อทางหนึ่งนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมนะครับ เป็นช่องทางหนึ่งที่สื่อสารให้พี่น้องนะครับทราบราคางัวเนาะ
เอาให้ได้บ่ครับเนี่ย
ทราบราคางัวสโลนะครับเด้อ พี่ไม่หน่อย ไปเยอะเลยนี่ พี่น้องมาซื้อขายแลกเปลี่ยนเยอะนะครับ ร่มค่อนข้างจะเย็นนะครับเดินสบายนะครับเดินสบาย เดินสบายเลยมันนี่นะครับอากาศเย็น ลมเย็น ขายแล้วบ่ครับ มาซื้อแล้วมาขาย บ่มาหาเบิ่งว่าผู้ใดคืองามเนี่ย ร่มนี่งามแฮง ดูนะครับว่าร่มนี่งาม เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศ อ้าวเดินต่อนะครับ อ้าวมาเบิ่งงัวใหญ่ งัวใหญ่มันกำลังต่อรองกัน โอ้สูง สูงกว่าคน สูงกว่าเจ้าของ สูงกว่าเจ้าของเด้
อ้าวไล่สดตัวใหญ่นี่ราคาเลยบ่
เบิ่งงัวงามของเฒ่าพ่อพ่อหยังครับ
พ่อตูพ่อตู
พ่อตัวนะครับเพิ่นเอางัวงามมาโชว์
ขายลูกได้ยังแม่
ขายแล้วพ่อเนี่ย
ลูกมันขายแล้วยังจะแม่
แยกลูกไปแล้วนะครับเหลือแม่มัน เป็นบราซิลนะพ่อเนาะ
อ่า
งัวบราซิลนะครับสูงประมาณ160นะครับ
แม่น
สูงประมาณ160สูงจนเทินเลย ราคาเปิดหลายไปไหนพ่อ
เปิดอยู่34
34,000ราคาเปิดนะครับ ถูกนะครับ งัวตัวบางใหญ่ได้สูงกว่าผมอีก
โอ้จบแข้งขาประกัน
แข้งขาประกันเนาะประกันตำหนินะครับ
ประกันตำนี้เบิดสักเม็ดลูกคนยังประกันเลย
เดี๋ยวนะครับพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับประกันตำหนิแข้งขาแยกลูกไปแล้ว เหลือแต่แม่มันนะพ่อเนาะ
เดี๋ยวจะแม่เจ็บนมงานอยู่นี่นมใครทำงานอยู่
สูงนะครับ
กัดอยู่ย่างสมหน่อย
ยางซุ่มน้อยศรีสะเกษ มันหมานเด้อพ่อเด้อ สวัสดีครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง
ไปป่าไป
ตัวต่อไปนะครับเนาะ ตัวต่อไป ของพ่อบ่โฆษณาของเจ้าของ
โฆษณาคือกันนี่
อ้าวมาโฆษณาอยู่เนาะ
เออ
อ้าวถือไว้
จ้า
ทั้งสองได้ทั้งสอง
ถือทั้งสองเนาะ
ถือใส่ปากไว้มันเป็นไม้
เออ
เดี๋ยวเบิ่งว่า ชาโลเล่หรือเปล่า
ชาโลเล่แมนอยู่
ชาโลเล่นะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ชาโลเล่นะครับทางศรีสะเกษเพิ่นจะชาโลเล่หลาย
ชาโลเล่ลูกพาลูกพา
ลูกพาพร้อม
เออ
ชาโลเล่เอามาจากตัวครับ
เอามาอยู่กับข้วยตัวหนึ่ง
กล้วยตัวหนึ่งงัวตัวหนึ่ง
งัวตัวหนึ่ง
ตัวนี้เปิดหลายมาแน่
19,000
19,000สำหรับผู้งบหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสูงประมาณ120บวกเนาะ
แมนแมนแมน
ประมาณ120บวกเป็นงัวแม่สาวบ่
แม่สาวหน่อย
เป็นงัวแม่สาวหน่อยนะครับดูบันท้าย พอซื้อไปเล่มหยาอยู่บ้านอยู่เนาะ
ก็พอซื้ออยู่ได้ล่ะ
แต่มาเทียบกับบางอย่างมันคนละรุ่นเนาะ
มันคือคนละรุ่นราคาหน่อยงบหน่อยผู้งบหน่อย
ไอ้บราซิลมันสูงอยู่แล้วชาโลเล่มันงัวเนื้อนะครับ
มันอ้วนดีได้ล่ะ
แต่ว่าแขนมันตันเลย เป็นตะกอดุนครับ
เอาไปกินดองเอาไปกินดอง
<laughs> แม่นว่าแต่ไปกินดอง19,000เนาะ
19,000
ราคาต่อรองได้อีกต่างหาก
ต่อรองได้อยู่
ดูเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่จะไปกินดองในช่วงนี้นะครับ
ดาเฮียนดาสันเล่มยาดี
ไปจะไปกินดองเนาะ ราคาต่อรองเอาพ่อเบอร์โทร
083
083
268
268
1218
1218ที่ไหนครับนี่พิกัดที่ไหน
พิกัดอยู่ตำบลทุ่งเทิงอำเภอเดชอุดม
เดชอุดมเฮานะครับพี่น้องทางเดชอุดม
สนใจก็ติดต่อมา
โทรมาเดี๋ยวเนี่ยเลยนะครับเบอร์ที่บ้านเนาะพ่อหยังพ่อซื้อหยัง
พ่อใหญ่หำปุย
พ่อใหญ่หำปุย <laughs> ซื้อมวนเด็ก
พ่อใหญ่หำปุยมั่วพ่อพันหลาย
ครับครับพ่อขอบคุณหลายๆมันเดี๋ยวพอเรานำเสนออีกตัวหนึ่งนะครับ
นำเสนอ
นำเสนออีกตัวหนึ่งเราจะนำเสนออีกตัวหนึ่งพ่อหยังก่อน
พ่อตู
พ่อตูนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับเป็น
ตัวนี้ก็แยกลูกเดียวกัน
เป็นงัวกระทบหรือเปล่าพ่อ
ลูกกระทบลูกกระทบ
ลูกกระทบเนาะบามันกระทบบราซิลนะครับแยกลูกไปแล้ว สูงประมาณ140บวกนะครับ สูงประมาณ140บวกสูงจนเถินเลยนะครับ สูงใหญ่เข้าดีครับ
สีแดงนี่
ไกลๆราคาหลายไปไหนพ่อ
ประกันตำนี้ ตัวนี้ 35,000
35,000ว่าถ้าพ่อเราขายบ่แพงยักตัวตัว
แพงบ่แพงยักตัว
ราคาพ่อฟังทึกตัว
ตัวนี้ราคา
35,000นะครับน้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณเกือบ300กิโลไปเนาะน้ำหนักนี่นะครับ300กิโลขึ้น
300กิโลขึ้นอยู่หรอก
หางลากเพื่อนนะครับเครื่องดำนะครับ ตัวสีแดงเลย
สีแดงเข็มแดงเข็มแดง
แยกลูกไปแล้ว
แยกลูกไปแล้วแยกลูกไปแล้ว
ราคาก็ไม่แพงอ่ะเบอร์โทรพ่อ
กับเบอร์098นั่นละ
098
575
575
5383
5383นะครับน่าโทรเข้ามาหาถ้าพอแล้วเลยนะครับเดี๋ยวนี้เลยเป็นอยู่บ่เกินเที่ยงเนาะ มาขอบคุณหลายพ่อเดี๋ยวไปเดินต่อ เดี๋ยวผมพาเดินต่อเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศถ่ายทอดสด อ๋อ หลายงว่าคนนี้ เอาละบ่พี่เนี่ย ไปยัง
อ๋อทาแล้วคุณนาย 22,000เบิ่งแน่
โอ้ตัวบางอย่าง22,000มันแมนอยู่วะนี่
เพิ่นบอกซื้อดอกเพิ่นบอกซื้อดอกเขาให้หลายเพิ่นก็ว่าเขาให้น้อย
แมนบ่
เฒ่าถึงแก่เด้
กำนันมากำนัน
ในใจเพิ่นอยากได้10,000พุ่น
เดี๋ยวทั้งสองได้ป่ะ
เขา
ไม่ได้ไม่เดี๋ยวสัมภาษณ์นะเอาแต่ปากไปเด้อ เบิ่งนะครับงัว22,000มาสั่น
เพิ่นให้22,000
มาคือให้เถือกแท้
ขายแห่งบ่นำ
ว่า
บ่เว้าดอกมันเอาเงินบ่หมด
<laughs> เพิ่นให้22,000กำลังเสี่ยวกันนะครับพี่น้องผู้ใดเบิ่งบรรยากาศถ่ายทอดสด
เอาเงินบ่หมดงดขาย
พ่อจะขายหลายมันได
ว่าสิขาย28
อยากได้28
แม่น
มีคนมาต่อ
75ก็ขาย
ว่า25ก็ขาย
เออแม่นถือใจขายหน่อยกว่านี้อีก
<laughs> งัวงามนะครับงัวโบด
สีโบดครับโบดโบด
งัวโบดขาวเลยนะครับ แยกลูกไปยังเนี่ย
แยกลูกไม่มือนี้ละ
แยกลูกไปแล้วนะครับ เป็นงัวบามันกระทบบราซิลเนาะ
ครับครับ
ค่อนข้างจะสูงนะครับ สูงประมาณ 140 บวกนะครับ เบิ้งสูงกับท่อเจ้าของเลยครับ
แม่น
สูงกับท่อเจ้าของเลย 140 บวกนะครับ ราคาห้องไว้28,000เป็นปะ
แม่นครับ
อยากได้28,000
ส่งฮอดที่เลยครับ
ส่งหอดทีนะครับ
เออกันบ่ต่อ
อยากได้28,000
อย่าไปหาเขียนใส่
เป็นมาแซวกันอยู่
ขายบ่ได้กำไรก็ติ
พ่อมาจากตัว
<coughs> มาพุ่นตัวหนึ่งอยู่ในรถพุ่น
โอ้ยจะได้รถ
สนองเสียงรอพุ่น
มันย่างใหญ่เห็นบ่
แม่น
ไหวว่าเป็นแต่อยากไปเบิ่งจ้ะ
ตัวนั้นเพิ่นขายกันแล้ว80,000
อ๋อขายไปแล้ว
เออเดี๋ยวไปส่ง
บักพ่อพันธุ์มัน
บ่แล้วตัวแม่
ตัวเมียขึ้นใหญ่เลย
เสื่องบักอันนี้ไว้หัวหลุนพร้อม
โอ้ โอ้แต่ว่าขายเนาะท่านเนาะ
ขายแล้ว
อ้าวขายแล้วนะครับ
ไปส่งเพิ่นนั่นใส่รถ
เอาเบอร์ เบอร์โทรได้วะ
081
081
062
062
7579
7579
ย่างซุ่มหน่อย
ย่างซุ่มหน่อยเนาะ
ครับ สนองเสียงรอ
พอสนองนะครับพอสนองเสียงนอนย่างซุ่มหน่อย
ครับผู้ใหญ่สนองเสียงรอ
มีรถรับส่งพร้อม
แมนครับ
ส่งพี่จักกิโล
100 กิโล
100 กิโลเนาะไอ้นี่
ครับ นี่ของพ่อใหญ่เนี่ย
เอาพ่อ
เนี่ย
เอา
คันว่างาม
กันงาม <laughs> กันงามจะนอน
โทรทัศน์น้ำมู
เอาพ่อถือ ไม่ใส่ปากไว้เด้อ
งามมันถือ
เบิ่งนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งง่วงงามสูงกว่าแต่พ่อ
เออ
พ่อสูงเท่าไหร่
พอสูง65
165เนาะเบิ่งนะครับเจ้าของเพิ่นสูง165
เดี๋ยวนี้เหลือ150
อ๋ออยู่คือ
งัวน่าจะประมาณ160เนาะ
เออ
160นะครับงัวสูงจนเทินเลย แดงนะครับบามันแดง สูงประมาณ160ขาทุกขาถอนบ่พอ
ประกันหมด
ประกันเบิดนะครับ
หมด
แดงแสบตา
ประกันหมด
กำลังลุ่มเบิ่งกันเด้อพี่น้องตอนนี้กำลังลุ่มเบิ่งงัวกัน เครื่องดำเนาะพ่อเนาะ
เออ
เครื่องดำนะครับ <laughs> จองมันวะมันเขียนไว้ว่าจองมัน <laughs> ราคาหลายมันได้ค่าอยาก
47,000ห้อง
47,000
เออ
47,000นะครับ สูงยาวเลย47,000กระบอกแพงเนี่ยนี่ราคาเปิดที่เนาะ
ได้รอบนึง เออ
ราคาเปิดนะครับ47,000
ไม่ยิ่งต่อได้สอดเศร้าเด้อไม่ใหญ่พ่อใหญ่นี่ว่า
งามแห้งงามแห้ง
ผู้ชายต่อได้เครื่องมือ
คืองามแต่ว่า ราคาพอฟังนะครับงวดตัวนี้
เฮ็ดบาปเล่าหลาย
ราคาพอฟัง เอาเบอร์โทรได้พ่อ
เฮ้ยเอาเบอร์โทรคนแน่ไว้เอา
เอาเบอร์โทรบ่ได้มีเบอร์โทร
จื้อบ่ได้
โทรมาหาผู้ใหญ่สนองเสียงรอ
โทรมาหาพ่อใหญ่สนองพ่อใหญ่สนองบอกเบอร์โทรเลย
เอออยู่ยังชุมนี้โอ้ยังชุมหน่อยคือเก่านั่นล่ะ
เดี๋ยวนำซื้อหน่อยให้เรานะครับเนาะอยู่กับพ่อใหญ่สนองเนาะเนาะ
แม่น
อยู่น้ำกันนะครับ
ผมพาไปเอาก็ได้
เออ
ว่าอยู่น้ำกันอยู่แล้วเนาะ
เออ
แม่นอยู่คนละบ้านนี่ละ
ครับครับ
อำเภอเดียวกัน
โทรมาหาพ่อใหญ่สนองนะครับได้อยู่น้ำกัน เพิ่นกำลังแซวกันนะครับ พี่น้องมันมาเด้อพ่อเด้อขอบคุณครับ
สมมาได้รอบ
ว่า
รถเข็นเต็มตู้
เดี๋ยวพาพี่น้องเดินต่อ
โอ้
<laughs>
ป้าปู
เดี๋ยวพาพี่น้องเดินต่อนะครับ โอ้หลายแห่งครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ9:20แล้วนะครับ เวลา9:20นะครับ
เที่ยวนี้ก็9:20
แม่นครับ9:20แล้วเอ้า ย่างย่างจุ้งไว้เลยนะพ่อเนาะ เดี๋ยวนะครับบรรยากาศตอนนี้ เยอะเลยง่วงง่วงงาม สวัสดีพี่ ของไผ่เนี่ยง่วงงามของพ่อบ่เอ้าสัมผัสได้ง่วงงาม ถือทั้งสองอันได้เด้อผมมีสองไม้เอาใส่เนื้อกับพ่อเอาใส่ปากก็ได้ใส่ปากเพื่อ ลูกงามแห้งเนาะ
ครับลูก
ลูกจักเดือนพ่อ
ซุปเปอร์แมนครับ3 เดือนครับ
ลูกซุปเปอร์แมน
ครับ
โอ้งามหลาย
เปิด36ครับ
มันก็ส่งงามแท้
ครับ
36,000
ครับต่อรองได้
ราคาบ่แพงนะครับ
ครับ36ต่อรองได้ครับ
36,000แม่เพิ่นก็ยังสดใสอยู่ แม่ก็ดูดีอยู่นะครับ ลูกนี่ทั้งดูดีแห้ง
ครับ
เป็นตาฮักเลยนะครับลูกมันเป็นตาเลี้ยงแห้ง
ต่อรองได้อีกครับต่อรองได้อีก
แม่นทั้งลูกพร้อม36,000เนาะ
ครับ
โคมนี่นะครับ36,000
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกนะครับ เป็นราคาเปิดไปซื้อ
ครับอยู่สำโรงครับสำโรง
พิกัดอยู่สำโรง
สำโรงอุบลครับ
สำโรงบ้านยังว่าสำโรง
บ้านหนองไห้ตำบลหนองไห้ครับ
บ้านหนองไฮอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเบอร์โทรนะพ่อ
098
098
175
175
7544
7544ลูกมันงามแห้งเด้อพี่น้อง
ครับ
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้พ่อ
ตัวผู้ครับตัวผู้
ลูกบักเทิกน้อยนะครับ บักผู้น้อย แต่ว่างาม โอกาสมีโอกาสได้เป็นพ่อพันธุ์ในอนาคต
ครับ
งามเนาะซุปเปอร์แมนนั่นวะ
ครับผม
ไอ้ซุปเปอร์แมนน้อย ดูหน้าตานะครับ เดี๋ยว พาเบิ่งหน้าตาเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาค่อนข้างจะน่ารักเลย สวยนะครับ <laughs> จักเดือนก็พอ
3 เดือนครับ
3 เดือนเนาะ
ครับผม
ยังกินนมอยู่เนาะ
ยังกินนมอยู่ครับ
ยังกินนมนะครับ
บ่ได้ก็ได้สมเลย
เป็นลูกไรเพิ่นลูกแรก
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ
ครับ
แสดงว่าเพิ่นให้ลูกงามอยู่ในงวดนี้
ครับ
ให้ลูกงามนะครับต่อรองได้ มีรถรับส่งอยู่จ้ะ
มีครับมี
ส่งฟรีจักกิโลพ่อ
100 โลครับ
ส่งฟรี100 กิโลประกันขาทกขาถอนเนาะบ่มีหยัง
แม่นครับ ขาถอน
งัวสูงประมาณ130บวกนะครับ
ครับ
30บวกงัวแม่นะตัวแม่มัน พอไหมตัว
มาคู่นี้ครับ
มาคู่เดียวเนาะเอางัวงามมาขายนะครับวันนี้เอามันๆนะพอเด้อ
ครับครับครับ
กาด ตลาดสี่แยกการช่างนะครับ ตอนนี้ โอ้งัวงามแม่นตัวนี้ เห็นงัวงามอยู่นะครับ สวยเลย พ่อ ของเธอพ่อสวัสดีครับพ่อใส่ของพ่อ แม่นเบิดบ่เนี่ย
แม่นหมด
อ้าวลุกขึ้นมา <laughs> มาแต่เด็กคนวะ มาแต่เด็กเลยเดี๋ยวละ นะมาแต่ว่านบ่ได้เมื่อยโอ้มันเมื่อยตัวนี้นะครับราคาหลายเป็นไหนตัวนี้ คุยได้ครับ
จังหวัด
คุยเลยไม่เป็นไร ขาย29,000
29,000
ห่วยคือขายถือกจ้ะ29,000เด้อพี่น้องเด้อฟังเบิ่งเด้อ ราคานี่คือราคาเปิดนะครับ29,000สูงกว่าเจ้าของอีก
สูง140กว่า
140บวกนะครับเนาะ140บวกนะครับ สูงจนเทินเลย
เออสูงงามปานหยัง
งามนะครับเดี๋ยวพาย่างอ้อมเบิ่งนะครับ สูงยาว
เขาดี
สีแดงเนาะพี่เนาะ
เออแดงจึงครึ่ง
แดงจึงเครื่องบ่มีขาทกขาถอนบ่
รับประกัน
รับประกันนะครับตัวนี้สูงประมาณ140บวก ราคาเปิดไว้คือ
แยกลูกไปแล้ว
แยกลูกไปแล้ว
แม่น
ราคาเปิดคือ29,000เนาะ
เออ
ต่อรองหน่อยนะครับ
มันสวยแล้วสิขายแล้ว
ครับผมไอ้ตัวนึง ตัวนี้แม่นอยู่บ่
ตัวนี้บ่แม่นของเพิ่นของเพิ่น
มีแต่ของพี่ตัวนี้เนาะ
เออ
เบอร์โทรมาเท่านั้น
099
099
757
757
5990
5990โทรมาหาเลยครับพี่กัดจะใส่ครับนี่
สำโรงสำโรง
สำโรงเนาะพี่รถรับส่งอยู่เนาะ
สำโรงวลินมี
สำโรงนะครับคนบ้านเดียวกันนะครับ มันหมานนะพี่เด้อ
ครับ
สวัสดีครับมันหมานครับ อยู่หอดเที่ยงอยู่บ่นี่
บ่
เบิดแต่ก็เมื่อเนาะ
บ่แม่นเมิดดอกข่อยบ่ได้ขายก็
<laughs> จะไปกันเนาะ ไปแล้วนะครับ เบิ่งทยอยนะครับทยอย บรรยากาศซื้อนี่ พี่น้องที่เขามาใหม่นะครับมารับชมช่องโชคไพศาลนะครับกะ ฝากนะครับรับชม ภาพเสียงคมชัดจังไหนเนาะแจ้งนำเลยนะครับเด้อภาพเสียงคมชัด เป็นจังไหนเนาะครับเนาะ ซอยแจ้งนะครับซอยแจ้งนำ หัวท่านนี่งามนะครับ ดีครับ สะดุดตาอยู่ทางนี้นะครับ มีเอามาจากตัวพี่
6 ตัวครับ
6 ตัวเอาตัวแรกก่อน
ตัวนี้38ครับแยกลูก
ตัวนี้38เนาะ
ครับผม
38,000นะครับตัวนี้สูงประมาณ140เหมือนเนาะ
ครับผม
140นะครับสูงประมาณ140สีค่อนข้างแดงนะครับ เปิดไปที่
ไอ้38ครับ
38นะครับราคาอยากได้38,000เครื่องดำเนาะ
ครับผมเครื่องดำบ่มีหม่องตำหนิ
แยกลูกไปแล้ว สวยนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่
38คือกันครับ
ตัวนี้ก็38นะครับ
ผสมใบไว้ครับ
38เหมือนกันนะครับราคาเดียวกันเนาะ
ครับผม
ราคาคือซ้ำกันเลย38,000 บาทนะครับ สูงจนเทินนะครับ38,000 บาทนะครับ2ตัวเนี่ยนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดที่เบิ่งอยู่ตอนนี้นะครับราคาเดียวกันนะครับ
นี่ครับ
มันเป็นงัวฝาแฝดเนาะ38,000นะครับตัวละ38,000เด้อผสมแล้วบ่พี่ตัวนี้
ครับผม
ผสมแล้วนะครับ ดูนะครับเป็นผสม นี่เนาะ ผสมไปแล้วนะครับประมาณวันที่16มกราคม65นะครับ เนาะ
ครับผม
ตัวนี้กำหนดคลอด6ตุลาคม66นะครับ ผสมสติงเล่เนาะ
ครับผม
สติงเล่นะครับสติงเล่ผสมไปแล้ว เนาะตอนนี้นะครับ แต่จักเดือนเออผสมมาตั้งแต่เดือนธันวาเป็นบ่
ได้ผ่านสองรอบแล้วครับ
นะครับผสมมา2รอบแล้ว นะครับผู้ใดซื้อนะครับตามมาได้ลูกไปหอบนะครับตอนนี้ ไปเบิ่งอีกตัวนึง
แม่นเบิดครับเลือกก็เลยคอยเลือกก็เลย
ตัวนี้มันก็แม่นเนาะพี่
แม่นครับ
ตัวนี้หลายมันไหน
38คือกันครับ
38ด้วยกันราคาเดียวกันนะครับ
อันนี้เลย
38,000เหมือนกันครับสูงประมาณ130บวกเนาะ130บวกนะครับสูงงาม โอ้ยแล้วอย่างถึงว่างามตัวนี้
ครับ
ซื้อยังครับเนี่ย
หาแต่ร้อยเลี่ยงครับ
ไม่ห้อยยัง
โชดครับโชด
พี่โชดนะครับ พี่ห้อยโชดแล้วอย่างถึงว่างามนะครับ
ครับ
38ด้วยกันเนาะ
ครับผม
ราคาเดียวกันไอ้ตัวนี้เนี่ย
45ครับผสมมาเรียบร้อยตัวนี้ก็ผสมเลยเด้อครับผสมโตมาพันสองรอบคือกันตัวนี้ก็สองรอบคือกันครับผม
ตัวนี้ 45 อ๋อผสมเบิดแล้วเนาะ ตัวนี้45นะครับบามันแดงนะครับ สูงประมาณตัวนี้140บวกอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
กับ150พุ่นนะครับสูงแห่งตัวนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างออกนะครับ45,000นะครับ แยกลูกไปแล้วนะพี่เนาะ
แยกลูกแล้วครับ
ไก่ก็ได้มันจะ ภาพงาม เอาไม้ใส่ไก่ปากก็ได้ยินแล้ว ดูนะครับตัวนี้คือ40เท่าไหร่
45ครับ
45นะครับต่อรองไหนเนาะ
ครับผมนิดๆน้อยๆก็เดี๋ยวห้องผ่านหลาย
ต่อรองไหนหน่อย มีรถรับส่งนะพี่เนาะ
ครับผม
ตัวนี้เดียว
ตัวนี้45เหมือนกันครับ
ตัวนี้ก็45อีก
ผสมนี่ไอ้นี่ไว้
โอ้ งัวเราคืองามใช่ปะ45กันเนาะ
ครับ
ตัวนี้ส่วนมากจะเน้นงัวแดงกับงัวบามันนะพี่เนาะ
ครับเน้นงัวแดงงัวร้อยเหลี่ยม
สติงเรกันเนาะ
ครับผม
ผสมสติงเรนะครับ
อุ้ยใบฝุ่นใบฝุ่นครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
มา
ติดใบ
สติงเรนะครับ
ฮะ
โอ้มีแต่งัวงามนะครับ1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับ
ครับ
ตัวเดียวพี่
ครับผม
ตัวนี้นะครับสติงเล่เด้อ สติงเล่201 SS 201นะครับ นี่พ่อพันธุ์ที่ผสมไปผสมจักเดือนอะไรเนี่ย ตามนี่
แม่ตามใบครับ
ผสมวันที่26นะครับ26มกราคม26มกราคมนะครับกำหนดคลอด2พฤศจิกายน66นะครับ เนาะ
ครับผม
แล้วก็คลอดแล้วนะครับ <laughs> ระวังเด้อไฟเบิดยังพี่ เลขตัวหนึ่งนะครับเนาะไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับราคาหลายไปไหนก่อน
38คือกันครับ
38นะครับแม่สาวค่อนข้างจะสูงสูสีหมูเนาะ
ครับผม
นะครับแม่สาวยังไม่ทันมีลูกนะพี่นะ
พึ่งแขวคู่ ครับพึ่งแขวคู่ออกกำลังพอผสมเลยครับ
อ๋อพึ่งแขวคู่ออกนะครับตัวนี้
ครับผม
กำลังพ่อผสมนะครับพึ่งแขวคู่ออก งามนะครับ เครื่องดำสีแดงเน้นง่วงงามเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ค่อนข้างจะกึ่งง่วงงามนะครับง่วเลี้ยงวันซะ
ครับ
หมอมานะครับ
ราคากับกันเองครับ
มันขึ้นนี่ยังเนี่ย
กำลังสิขึ้นครับ
กำลังจะขึ้นเนาะสังเกตเบื้องนำเมื่อกำลังออกนะครับ
ครับกำลังนำเมือกำลังออกมือนี้อ่ะ
เครื่องดำเลยนะครับ
ครับ
เครื่องดำเลย นะครับ กำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นตอนนี้ซื้อไปแล้วสมได้เลยนะพี่เนาะ
ครับผม
พี่ยังไม่ได้ผสมให้หน่อยเนาะ
ครับยัง
เบอร์โทรพี่เบอร์โทรนะครับ 0981806994 0981806994นายห้อย
ครับโชติครับผู้
พี่โชตินะครับพี่โชติผู้สิงห์
ครับผม
พี่โชติผู้สิงห์นะครับจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับพี่น้องโทรเข้ามาเลยมันหมานเด้อพี่โชติเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับฝากกดติดตามช่องโชคไพศาลด้วยเด้อ
ครับ
โชคไพศาล Channel ด้วยพี่เด้อ
ครับผม
ไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปรอทางนี้นะครับทางนี้เบิ่งว่างามมาแล้วนะครับไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับของตลาดสี่แยกการช่างนะครับ สี่แยกการช่างอำเภอ กันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ ตลาดท่านี้นะครับก็ยังคึกคักอยู่นะครับพี่น้องยังซื้อขายกันเยอะอยู่นะครับ ยังซื้อขายกันเยอะอยู่นะครับตอนนี้ มาดูบรรยากาศนะครับตอนนี้บรรยากาศสี่แยกการช่างนะครับ ท่านที่อยู่นะครับเข้ามารับชมใหม่นะครับท่านอยู่กับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือนะครับ ตลาดนัดโคกระบือ สี่แยกการช่างอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับงัวตัวนี้งาม สวยนะครับ ดูนะครับ ขายแล้วที่น่ะ ขายไปแล้ว เดี๋ยวเดินดูนะครับ เดินดูบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับมีงัวเสือพร้อม มีงัวเสือพร้อมแต่นี่ ขายแล้วพี่
ยังนี่แม่ครับ
ฮะ
ราคา 25,000
ยังไม่ได้ขายเนาะ เรื่องผู้ใดมาของดำ นี่ถือไว้
25,000
ใส่มือไว้เด้อ
ฮะ
ไม่ทั้งสองอันใส่ปากไว้เด้อ
ครับ
เบิ่งราคา 25,000 ครับของดำ
ต่อรองได้
ผู้ใดมาของดำเด้อ ล่าหูเนาะ <laughs> ใครมาล่าหูนะครับของดำนะครับราคาต่อรองได้
25,000
25,000ว่าบักแม่สาวเนาะ
แม่สาวโอ้เลย
แม่สาวนะครับผู้ใดมาของดำนะครับ 25,000 ราคาอยากต่อได้เนาะพี่เนาะ
ครับครับครับ
เอามาอีกตัวครับ
มาหลายอยู่ 4-5 ตัวขายเหลือตัวเดียว
โอ้เบิดแล้วโอ้เป็นขายบ่แพงเอาเบอร์โทรพี่
061
061
137
137
0798
0798เนาะ
ครับ
โทรเข้ามาเลยตอนนี้นะครับพี่น้องเพิ่นอยู่
บ่ได้อยากได้
เพิ่นอยู่สี่แยกการช่างครับผมตอนนี้นะครับ
ครับ
บ้านอยู่ไสครับพี่กัด
โนนคูน
บ้านโนนคูนนะครับโนนคูนใกล้ๆนี่เนาะ
ครับ
เอาใส่ใกล้ๆปากนี่ติบอกไหมเบอร์โทร
โนนคูน 061
061
137
137
0798
0798
ครับ
โทรเข้ามาเลยเนาะ
ครับครับ
มันพี่ขอบคุณครับ เดี๋ยวพาพี่น้องรอต่อ งัวโคบนะครับ ผู้ใดมักเป็นงัวโคบนะครับ งัวโคบแม่ลูก เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับ ขณะนี้เวลาก็ประมาณ 9:30นะครับ 9:40นะครับเนาะ 9:40แต่ว่าก็คนยังคึกคักอยู่นะครับ ยังคึกคักยังหลายอยู่ เนาะ ยังคึกคักยังคึกคื้นอยู่นะครับ ดูนะครับเนาะเดี๋ยวพาเบิง รถก็ยังหลายนะครับ นะครับงัวแม่ลูกตัวนี้ขายหลายไปไหนครับเนี่ย
ห้อง 51,000ครับ
ครบเนี่ย 51,000
เออ
ขายบ่แพงเนาะ
บ่แพงบ่แพงห้
51,000เด้อพี่น้อง
องยังต่อได้อยู่เด้ครับ
ต่อไรต่างหาก
ต่อได้อีกเนาะ
เป็นราคาเปิดเทื่อเนาะ
ครับครับครับ
51,000นะครับพี่น้องฟังมาผิดเด้อโคมเนี่ยลูกจักเดือนครับ
ลูก2 เดือนกว่าครับ
ลูก2 เดือนกว่านะครับ ลูกเป็นตัวแม่นะพี่เนาะ
แม่ครับแม่
ลูกตัวแม่นะครับ เป็นลูกแรกหรือลูกสอง
ลูกสองครับ
ลูกตัวที่สองมันนะครับ แม่สูงประมาณ140บวกนะครับ
เออ
ดูบันท้ายลูกนะครับ ลูกตัวแม่งาม2 เดือนกว่าก็ยังใหญ่แล้ว
แม่ก็พร้อมสมแล้ว
แม่ก็พร้อมเนาะ เบอร์โทรครับ
094
094
369
369
3180
3180
ครับผม
ดูนะครับงามนะครับ เดี๋ยวผมพายางออกเด้อพี่น้อง ดูนะครับ งัวตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่สูงเลยนะครับ แยกลูกบ่
บ่ได้แยกครับบ่ได้แยกครับ
บ่ได้แยกเนาะแต่ขายพร้อมกันเนาะ
ครับผม
มันยังกินนมอยู่
แมนแมนครับ
นี่โตนมันเนาะ
ครับ
นี่โตนมันนะครับ ยังกินนมอยู่
50,000เปิดครับ
51,000
ต่อรองได้
ต่อรองหน่อยเนาะ พอฟังนะครับ
ครับครับ
มีรถรับส่งอยู่เนี่ย
บ่มีแล้วครับ
เอามาจากตัวครับ
เอามาสี่ครับขายไปแล้วสอง
ดีเนาะ ได้แค่นี้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไอ้เราเอา
ครับ
มันหมานเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวไอ้เราต่อรองต่อ ถามนะไม่เด้อใส่ปากเด้อ เดี๋ยว ถ้าพี่น้องเมืองผู้ใดมักสีดำเนาะแนวดำ สายดำ สายดำแดงหน่อยเนาะ
ดำอมแดง
ราคา 25,500 บามัน
บามันบ่พี่ ราคาเปิดไว้
255ครับมองขายเลยนะครับ
25,500
เปิดมองขายอยู่หมองเดียวกันเลยครับ
ว่ามองเปิดแม่สาวเลยบ่สูงประมาณ140เนาะ35บวก
หอด40อยู่แล้ว
ประมาณเกือบ140พุ่นนะสูงนะครับ เจนๆเลยยังแม่สาวนะพี่เนาะ
แม่สาวครับ
เครื่องดำนะครับ
กำลังเด็กแขว2คู่ครับกำลัง
แขว2คู่แขว2คู่นะครับ ดูนะครับแบนท้าย สีดำ สวยเลยครับ
ขายแบบเล่หลังครับ
ขนกันงาม เอามาจากตัวพี่
เอามาตัวหนึ่งครับเหลือตัวหนึ่งครับ
เหลือตัวเดียวเนาะเดี๋ยวกับเบิร์ดเดี๋ยวกับเบิร์ด
เอามาตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
เอามาโชว์ตัวเนี่ย
อาโชว์ วันบ่คือหมู
อ๋อมันลอยได้มันลอยได้
ครับ
สวยสวย
สูงยาวเข่าดี
สูงยาวเข่าดีนะครับสูง140หางบันท้ายนะครับ
เล็บงาม เครื่อง
สวยครับผู้ใดมักสีนี่เนาะเอาเบอร์โทรพี่
0807788132อำเภอขุนหาญครับ
อำเภอขุนหาญนาปอซาซา
0807788132ครับ
มีรถรับส่งอยู่เนาะ
มีอยู่ครับ
มีรถรับส่งนะหามันหมานะพี่เด้อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเดี๋ยว ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ